ค่ะจากหน้าไพ่นะคะนี่ก็ มีเป็นดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะนี้ครบสิบสองราศีนะเด่นๆก็มีเป็น วันอาทิตย์นะคะคือ The Sun นะราศีมังกรนะ Devil นะ เอ่อ Emperor คือราศี เมษนะคะแล้วก็ Hierophant คือ พฤษภนั่นเองนะคะก็ ครบสิบสองราศีนะเด่นอาทิตย์มังกรเมษแล้วก็พฤษภนะจากหน้าไพ่นะคะแปดไม้นะจะมีการติดต่อนะคะ แปดวันแปดสัปดาห์นะทางแชทสื่อสารออนไลน์ก็ได้นะเขาอยากจะพุ่งตัวเข้ามาหาคุณนะแต่ว่าตอนนี้นะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาอยู่นะเขาต้อง เอ่อตั้งรับนะคะสิ่งที่พุ่งเข้ามานะตอนนี้นะคะมีการบล็อกปิดกั้นกันก็ได้นะแปดดาบกับเจ็ดไม้คือการบล็อกปิดกั้นหรือบล็อกใจตัวเองหรือยังหาทางออกไม่ได้นะแปดดาบคือหาทางออกไม่ได้นะแต่เจ็ดไม้นี่คือพร้อมตั้งรับพร้อมสู้พร้อมฝ่าฟันนะคะ เขามีเรื่องของ Devil ด้วยนะเขายังรู้สึกเหมือน มีพันธสัญญากับคุณหรือว่ามีความรู้สึกบางอย่างที่ผูกคุณกับเขาไว้นะทำให้เขา ยังตัดจากคุณไม่ได้ยังตัดใจจากคุณไม่ได้แต่ก็ว้าวุ่นในใจก็ยังหาทางออกไม่ได้นะเพราะอะไรมาดูนะเพราะมีผู้หญิงสองคนในความสัมพันธ์ที่เขารู้สึก ถึงอยู่นะสามเหรียญภาพชัดเจนมากนะสองคนแล้วก็ Eight of Cups นะมีความรู้สึก รักชอบนะคะ มีอีกความสัมพันธ์หนึ่งอยู่ด้วยนะยังไม่ได้จบนะคาราคาซังนะเพราะมีขาคาอยู่นะแล้วก็มาขยายด้วยสองคนนี้ด้วยนะ สามเหรียญคือมี third party หรือมีบุคคลที่สามนะแล้วภาพนี้ชัดมากมีผู้หญิงสองคนนะเขาก็เลยหาทางออกไม่ได้นะ ส่วน Devil ที่มาขยายนะเป็นสามถ้วยกับ Hierophant นะ Hierophant คือเป็นคู่บุญคู่กรรม หรือรู้สึกสำนึกผิดอยากจะทำอะไรมันถูกต้องทำนองคองธรรมนะแต่มันมาขยาย สามถ้วยกับ Devil นะไอ้สองใบนี้นะคือตัณหาราคะมากเลยนะ Devil ก็คือคบชู้ กิ๊กซ้อนนอกใจทำผิดศีลธรรมนะคะแต่มาเจอ เอ่อ Hierophant ก็เหมือนกับว่าเขาก็ยังมีส่วนดีอยู่นะยังมีสามัญสำนึกอยู่ยังรู้สึกสำนึกผิดอยู่อยากจะทำให้มันถูกต้องนะคะแต่ว่าก็เป็น friend zone นะสามถ้วยเขามีความรู้สึกกับใครคนหนึ่งอยู่นะที่เขาแอบ เอ่อมี something นะเป็น บุคคลที่สามแน่นอนนะ friend zone นะ friend with benefit นะมากกว่าเพื่อนนะแต่ ยังไม่ใช่แฟนนะยังทำแทนไม่ได้แต่ก็ไม่รู้ทำอะไรไปหลายอย่างด้วยกันแล้วนะ เพราะว่าอันนี้ก็บ่งบอกอยู่แล้วนะแล้วก็นี่นะสองดาบสับสนลังเลตัดสินใจไม่ได้นะแต่ว่า ว้าวุ่นนะคะอยากติดต่อหรืออยากจะพุ่งมาหาคุณมาคุยบางอย่างนะเพราะตอนนี้คุณ นิ่งเลิศเชิดเลยนะเป็นควีนเหรียญนะเขาก็ไม่รู้นะว่าคุณคิดอะไรอยู่นะดูนิ่งมากนะส่วนเขาก็เป็น ชาวต่างชาติด้วยนะถ้า Emperor นะมีอีโก้วางมาดวางฟอร์ม narcissist นะก็ เป็นลักษณะของ ก็คือภายใต้ใบหน้าเขาจะนิ่งเฉยเหมือนไม่แคร์ไม่สนโลกนะคะ ไม่ อะไรทั้งนั้นนะลอยตัวเหนือดราม่าแต่ข้างในก็คือ รู้สึกเหมือนทุกข์อยู่นะ มีอุปสรรคอยู่นะ เจ็ดไม้นะ แล้วก็เขาก็ยังพยายามที่จะหา ทางออกอยู่นะคะ เขาก็เหมือนกับว่าเขาก็ยังมีแรงบันดาลใจมี inspiration เป็นคุณอยู่นะ The Sun นะยังนั่งในใจนะ แต่ตอนนี้เหมือนเขาต้องพยายามเคลียร์ปัญหาที่พุ่งเข้ามาหาเขานะคะ ตั้งรับอยู่นะ ต้องฝ่าฟันนะ เจ็ดไม้นะ ก็อย่างที่บอกนะ ถ้า เขามีบุคคลที่สามเข้ามา ตอนนี้เขายังหาทางออกให้คุณไม่ได้นะ แต่คุณก็ยังเป็น The Sun สำหรับเขาอยู่นะ แต่เขาก็เห็นคุณนิ่งมากนะ เลยไม่รู้ว่าเขาประเด็นมือที่สามบุคคลที่สามนี้หรือเปล่าที่เขาไป คบซ้อนหรือชู้นะ ก็มีอีกคนคาราคาซังอยู่ด้วยนะ ก็คือเขาไม่ได้มีคุณคนเดียวนะ อันนี้ภาพชัดเจนมากนะ ก็ให้รู้สถานการณ์นะ ตอนนี้เขายัง ว้าวุ่นอยู่นะ แต่ก็พร้อมที่จะตั้งรับนะ ถ้าคุณด่าเขาหรือว่าพุ่งอะไรใส่เข้ามานะ แต่ว่าเขาก็ยังหาทางออกไม่ได้ เพราะว่ารักพี่เสียดายน้องก็ได้นะ มาถึงสองคนนะ หรือจะมีมากกว่าสองคนนี้ก็อยู่ที่ สถานการณ์นะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้